ใส่ดีคักนั่นแหล้ว ใส่กูนี่
โอ้ย บ่ให้ใส่ผัวสิให้ใส่ผู้ใด อยู่นำกันสองคนหนึ่งเนาะ
สองเฒ่าก็ซอยกันแน่แม่
เออ เจ้าสิจ่มหาสแต็กหยัง
เอา ได้หยังกินละมื้อนี้ หิวข้าวแล้วเด้นี่
ตำแจ่ว ลวกผัก ทอดปลาทู
เอา ทอดปลาทูจั่งใดคือเฮ็ดจั่งซั่น คือให้มันอมแต่น้ำมันแท้
เอา กะทอดใส่น้ำมันเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดซั่น
นั่น ตัดหัวมันออก
เอา ตัดหัวมันออกเฮ็ดหยังบัดนี้
เอา ปากมันก็อยู่กับหัว ก็ตัดหัวมันออก มันสิเอาปากใส่ไปอมน้ำมัน มาสร้างซั่วแท้
นั่นแหล้ว
ตัดหัวมันออก มันบ่มีปาก มันสิเอาหยังมาอมน้ำมันหั่น ทอดลงไป คิดเบิ่งแน่แม่
อ้าว เฮ็ดหยังให้กินก็กินโลด เป็นหยัง สิตายบ่ คือจ่มแท้
จ่มนั่นล่ะ
ห่วย เฮ็ดกินเอาเองซั่น